สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ มหาวิทยาลัย IIC University of Technology นะคะ แผนการศึกษานะคะจะเน้นหนักที่การทำวิจัยค่ะ นักศึกษามาดูข้อแตกต่างที่ IIC ระหว่างปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ปริญญาโทนะคะ เพื่อศึกษาพิสูจน์หรืออธิบายทฤษฎีแนวคิดที่มีอยู่ได้นะคะ ใช้วิธีการเก็บข้อมูลอย่างน้อย1วิธีนะคะ ไม่บังคับตรวจงานโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ และระยะเวลาขั้นต่ำในการศึกษา 16 เดือนค่ะ นักศึกษามาดูข้อแตกต่างระดับปริญญาเอกนะคะ ศึกษาเพื่อเสนอทฤษฎีหรือแนวคิดใหม่นะคะ ใช้วิธีการเก็บข้อมูลอย่างน้อย 3 วิธีนะคะ บังคับตรวจงานโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ และระยะเวลาขั้นต่ำในการศึกษา 24 เดือนนะคะ หรือว่า 2 ปีค่ะ นักศึกษามาดูหมวดการศึกษานะคะ แบ่งตามขั้นตอนการวิจัย ระดับปริญญาโทก็จะเรียนกันอยู่ที่ 8 ขั้นตอนนะคะ ระดับปริญญาเอกนะคะ ก็จะเรียนกันอยู่ที่ 10 ขั้นตอนค่ะ นักศึกษามาดูขั้นตอนที่ 1 นะคะ ทบทวนทฤษฎีและหลักการในสาขาวิชานะคะ นักศึกษามาดูกิจกรรมแรกกันเลย นักศึกษาทำรายงานสรุปทฤษฎีและหลักการในสาขาวิชา 1 เล่มนะคะ ในการทำรายงานต้องส่งไปรษณีย์มาที่สำนักงาน IIC ก่อนสอบนะคะ 1 สัปดาห์นะคะ กิจกรรมต่อมานะคะ ทดสอบความรู้ในสาขาวิชานะคะ และกิจกรรมสุดท้ายก็คือทดสอบความรู้ในการทำวิจัยได้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ทบทวนความรู้วิจัย และเขียนโครงร่างเบื้องต้นได้นะคะ นักศึกษามาดูกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมแรก นักศึกษาทำรายงานสรุปความรู้การทำวิจัย 1 เล่มนะคะ กิจกรรมที่ 2 พบกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อกำหนดหัวข้อวิจัยนะคะ และกิจกรรมที่ 3 นะคะ เขียนโครงร่างวิจัยเบื้องต้น และกรอกในระบบออนไลน์ IIC นะคะ ระดับปริญญาโทให้นักศึกษาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนระดับปริญญาเอกนี่ค่ะ ให้เขียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องและกำหนดกรอบแนวคิดนะคะกรอบความคิด กิจกรรมแรกเลยนะคะ นักศึกษามาดูพร้อมกัน นักศึกษาทำรายงานทบทวนวรรณกรรม1เล่มนะคะ กิจกรรมที่ 2 พบกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อกำหนดกรอบความคิดนะคะ กิจกรรมที่ 3 กรอกบทสรุปของการทบทวนวรรณกรรม ในระบบออนไลน์ IIC นะคะ และกิจกรรมที่ 4 หากต้องการเปลี่ยนหัวข้อวิจัยนะคะ นักศึกษาต้องกระทำในขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เสนอโครงร่างวิจัยฉบับสมบูรณ์นะคะ นักศึกษามาดูกิจกรรมแรกกันก่อนเลย นักศึกษาทำโครงร่างวิจัยฉบับสมบูรณ์1เล่มนะคะ กิจกรรมที่ 2 พบกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ และกิจกรรมที่ 3 ส่งโครงร่างวิจัยเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการบัณฑิตศึกษานะคะ อาจมีการเรียกสอบได้นะคะ เพิ่มเติมในขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ นักศึกษามาดูกิจกรรมแรกกันก่อนนะคะ นักศึกษาทำรายงานการเก็บข้อมูลนะคะ ระดับปริญญาโทนะคะ จะมี 1 วิธี 1 ขั้นตอน 1 ฉบับนะคะ ระดับปริญญาเอกนะคะ มี 3 วิธี 3 ขั้นตอน และ 3 ฉบับนะคะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ พบกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ วิเคราะห์ข้อมูล นักศึกษามาดูกิจกรรมเลยนะคะ กิจกรรมแรก นักศึกษาทำรายงานการวิเคราะห์ข้อมูล 1 ฉบับนะคะ กิจกรรมที่ 2 พบกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ สรุปผลและ เสนอแนะนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ นักศึกษาทำรายงานผลการศึกษา 1 ฉบับนะคะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ พบกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ และกิจกรรมสุดท้าย นำผลการค้นพบใส่ในระบบออนไลน์ IIC นะคะ ขั้นตอนที่ 8 นะคะ การสอบปกป้องและตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ นักศึกษามาดูกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ นักศึกษา ศึกษาการทำรายงาน การทำวิจัยฉบับสมบูรณ์นะคะ กิจกรรมที่ 2 การสอบปกป้องนะคะ และกิจกรรมที่ 3 ส่งรายงานให้ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบนะคะ แต่ขั้นนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ เฉพาะปริญญาเอกนะคะ ที่ส่งรายงานให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะคะ ก่อนสำเร็จการศึกษานะคะ นักศึกษาทุกท่านก็จะมีการเข้าร่วมประชุมวิชาการ หรือส่งผลงานตีพิมพ์ในวารสารนะคะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกเข้าร่วมวิชาการนะคะ ประชุมวิชาการเพื่อนำเสนอ ผลงานวิจัยนะคะ กิจกรรมที่ 2 ส่งบทความวิจัย เพื่อตีพิมพ์ในวารสารวิชาการค่ะ